สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมากรุกไทย YNJ นะครับผมสำหรับกระดานในวันนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวคุณกิต1ครับผมแต้ม 1587 พบกับคุณ CSG 2219G ครับผมแต้ม 1577 ครับ โดยในกระดานนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าโยงขวา ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าเทียมนะครับ โดยสีขาวครับผมเลือกที่จะกินกลางกระดานของสีแดงก่อนนะครับทำให้ฝั่งสีแดงครับกินโต้ตอบกลับดึงเบี้ยสองข้างเข้าไปที่ center นะครับ ต่อมาครับสีขาวทิ่มเบี้ยเพื่อที่จะให้สีแดงกิน สีแดงก็กินนะครับทำให้สีขาวได้ใช้เม็ดกินและได้ยึดครองเรือไว้ สีแดงครับจึงเอาโคนไปผูกเบี้ย สีขาวเลยเดินเอาม้าไปยืนยึดพื้นที่ไว้ก่อน สีแดงครับผมตัดสินใจกินเบี้ยต่อเข้าไปครับ สีแดงครับผมเอาม้ามาชวนต่ออีกครับ สีขาวก็กินนะครับผม ตานี้เรียกได้ว่าสะบั้นหันแหลกเลยนะครับ สีขาวครับผมทิ่มเบี้ยเข้ามาที่แนวที่2นะครับผม สีแดงครับผมกินโต้ตอบกับสีขาวกินตอบด้วยดังนั้นครับผมตานี้สีแดงนะครับได้ช่องทางเรือไปอยู่แถว2แลกกับการเสียโคนนั่นเอง สีขาวครับผมเล่นง่ายๆนะครับจะเอาเรือมาต่อเรือทิ้งสีแดงไม่เอาครับผมไปจับม้าไว้ก่อน สีขาวครับจึงบุกต่อเนื่องครับผมด้วยการใช้ม้าใช้โคนใช้เรือนะครับ แต่เมื่อสีแดงนะครับเดินเรือมาที่จุดนี้นะครับผมรู้สึกได้ว่าอันตรายแล้ว รับชมดูนะครับว่าสีขาวจะออกจากจุดนี้อย่างไร สีขาวครับผมยอมเสียเรือที่ตานี้เลยนะครับผมสีแดงก็ได้ยุทธศาสตร์ในการยืนโคน สีขาวครับผมเอาเรือถอยมากินโคนครับสีแดงทิ่มไล่ สีขาวครับผมโดนเปิดลุกนะครับ หลังจากนั้นสีแดงเอาม้าจับเรือ สีแดงครับชวนต่อเรืออีกครั้ง คราวนี้สีขาวยอมแลกแล้วนะครับ จากนั้นครับสีแดงเอามาแลกโคนครับผม สีขาวครับผมทำการทิ่มเบี้ยนะครับ ส่วนสีแดงก็ดึงเรือเอาไว้ ทำให้เกมจบลงด้วยภาพนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ